สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปแนะนำซีรีส์ช่องชอบซีรีส์ขอนำเสนอหุยหลางถิง เป็นแนวฆาตกรรมตามล่าหาความจริง นำแสดงโดยจางซินเฉิงที่มาในรูปแบบแซบเรียกพี่ กับเติ้งเจียเจียมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ยังไม่มีซับไทยติดตามได้ที่youkuค่ะ ตัวอย่างตอนที่หนึ่ง เรื่องเปิดมาที่เหตุการณ์ไฟไหม้ณโรงแรมหุยหลางถิงในกลางดึกคืนหนึ่ง ที่เจ้าของและคนในตระกูลต่างพากันหนีตายอย่างโอลหม่าน ก่อนจะพบว่าเจียงหยวนซิงนางเอกของเรื่องที่เป็นหนึ่งในผู้บริหารไม่ได้หนีตามออกมาด้วย พวกเขาถึงฝ่าเพลิงไฟเข้าไปที่ห้องของเธอ ก่อนจะถีบประตูห้องที่ถูกล็อกเอาไว้เข้าไป แล้วพวกเขาก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังหนีออกไปทางหน้าต่าง เมื่อสิบเดือนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง นางเอกเพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน ของกลุ่มบริษัทหงเย่ ถึงเธอจะรู้ว่าต้องมีคนไม่พอใจ แต่ในเมื่อนางเอกคิดว่าเธอไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่มีอะไรต้องให้กลัว วันนี้นางเอกเข้ามาร่วมประชุมเรื่องการเลิกจ้างพนักงานอาวุโส ที่ทางฝ่ายผู้อำนวยการหลีเสนอมา นางเอกไม่เห็นด้วยกับการใช้เงินชดเชยสำหรับเธอแล้ว การโยกย้ายตำแหน่งและสถานที่น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า เพราะเป็นการรักษาชื่อเสียงของบริษัทและประหยัดเงินได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ที่จะได้รับจากทางรัฐบาลอีก การที่ประธานบริษัทเห็นด้วยกับความคิดของนางเอกก็ทำให้เกาจือเจี้ยน หลานของประธาน ลูกชายของผู้อำนวยการหลี่ ที่รับผิดชอบโปรเจกต์ตอบแทนสังคมของบริษัทไม่พอใจ พอรู้ว่าบริษัทในเครือตายุ่นขาดทุนถึงต้องเลิกจ้างพนักงาน พี่แว่นหลานประธานก็เสนอไอเดียให้ล้มโปรเจกต์ตอบแทนสังคมนี้ซะ เอาเงินไปโปะใส่บริษัทตายุ่นที่ขาดทุนอยู่ เพื่อให้ดำเนินกิจการต่อไปได้ แค่นี้ตำแหน่งผู้อำนวยการของบริษัทก็ต้องตกมาอยู่ในมือของแม่ เรื่องที่พี่แว่นพูดมาเหมือนจะดูง่าย แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับประธานบริษัทว่าเขาจะยอมหรือเปล่า เพราะทุกคนต่างก็รู้ว่าประธานบริษัทเชื่อมือนางเอกมาก พี่แว่นหลานประธานฟังแล้วก็ของขึ้น คิดจะกำจัดนางเอกทิ้ง แม่ที่รู้ใจก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน รอให้ทุกอย่างอยู่ในมือของพวกเขา การกำจัดนางเอกออกจากบริษัทไปมันก็ง่ายนิดเดียว วันต่อมานางเอกก็ได้รับข่าวร้ายว่าโปรเจกต์ตอบแทนสังคมของบริษัท สิบหก ปี ที่เธอเตรียมการมานาน จนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกลับถูกพี่แว่นที่เพิ่งมาดูงานได้ไม่กี่เดือน มาหยุดโปรเจกต์นี้ นางเอกสั่งให้ลูกน้องไปจัดเตรียมข้อมูลทั้งหมด แล้วเธอจะจัดการเรื่องนี้เอง ทางพี่แว่นที่มานั่งเสนอหน้าเสนอแผนยกเลิกโปรเจกต์ตอบแทนสังคมนั่น ให้ประธานบริษัทฟัง คำพูดที่ดูสามหาวของเขาก็ทำให้แม่ที่เห็นสีหน้าของประธานต้องรีบมาช่วยแก้คำพูด เป็นแค่การหยุดโปรเจกต์ไว้ชั่วคราวเท่านั้น แต่ความคิดของพี่แว่นที่มองว่าโปรเจกต์ตอบแทนสังคมเป็นเรื่องสิ้นเปลือง ทำโปรเจกต์นี้ไปก็เพื่อต้องการชื่อเสียงเท่านั้นไม่มีความสำคัญอะไร ประธานบริษัทปล่อยให้พี่แว่นพร่ำต่อไป ในขณะที่แม่เริ่มนั่งไม่ติด พี่แว่นเอาเรื่อง connection ที่มีอยู่ทุกวงการมาโชว์ให้เห็น ว่ายังมีช่องทางหาเงินได้อีกมากมาย ประธานที่นิ่งคิดอะไรอยู่ก็ได้แต่พยักหน้าที่ไม่รู้ว่าตกลงหรือเพราะอะไร ที่จริงประธานเป็นแค่ลูกเขยที่แต่งเข้าตระกูลมาแล้วเปลี่ยนนามสกุล และไม่มีทายาทสืบสกุล หลังจากเมียตายไปความสัมพันธ์กับคนในตระกูลก็ยิ่งห่างเหิน และคนที่จะรับมรดกต่อไปก็คงไม่พ้นพี่แว่น หลานสายตรงของเมียประธาน ที่ดูน่าเป็นห่วงกลัวจะไม่รอด แต่ถึงประธานจะไม่พอใจก็คงต้องเก็บเอาไว้ ทางนางเอกที่กำลังรอเอกสารก็ต้องโกรธจัด ที่พี่แว่นกล้ามาห้ามคนของเธอแต่ต้องข้อมูลที่เก็บไว้ และเขาก็ยังลบข้อมูลโปรเจกต์นั้นทิ้งไปจนหมด ไม่นานนักนางเอกก็มาหาพี่แว่นที่ห้องทำงาน พร้อมกับสั่งสอนให้เขารู้ตัวว่าอย่ามาลองดีกับเธอ และมันก็ทำให้พี่แว่นโกรธจนตัวสั่น ที่นางเอกไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาก็รอดูกันต่อไป คำนั้นเมื่อประธานกลับมาพักผ่อนที่โรงแรมหุยหลางถิ่นของตระกูล ผู้อำนวยการของโรงแรมก็เข้ามาดูแลพร้อมกับเอากล่องพัสดุมาให้ แล้วประธานก็ต้องตกใจอย่างนึกไม่ถึง ว่าในช่วงเวลาที่เขากำลังหมดหวัง เพราะเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นโรคมะเร็งในตับระยะสุดท้าย ที่เขายังเก็บเป็นความลับไม่ได้บอกใคร ก็มีคนส่งข่าวมาว่าเขายังมีลูกนอกสมรสอีกคน ผู้อำนวยการโรงแรมที่แอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆก็เข้ามาเก็บกล่องพัสดุนั่น พร้อมกับอาศัยจังหวะที่ประธานเข้าห้องไปพักผ่อน หยิบจดหมายในนั้นออกมาดู วันต่อมาประธานเรียกนางเอกเข้าไปขอความคิดเห็น เรื่องการทุจริตของผู้บริหารบริษัท แต่เพราะนางเอกไม่มีหลักฐานเธอถึงไม่ต้องการที่จะออกความคิดเห็นหรือว่าคาดเดา ที่มันจะทำให้ประธานเสียชื่อเสียง ต่อให้ไล่เธอออกก็ตาม แล้วคำตอบที่หนักแน่นของนางเอกก็ทำให้ประธานบริษัทพอใจ เพราะมันบ่งบอกถึงความซื่อสัตย์ของเธอ ที่เพียงพอแล้วสำหรับการปฏิบัติภารกิจลับ ตามหาลูกชายของเขา ที่พลัดพรากกันไปนานกว่า ยี่สิบห้า ปี ที่จริงนางเอกก็รู้ดีว่าการที่เธอได้รับมอบหมายงานนี้ก็เหมือนกับผลักตัวเองเข้าไปสู่สงคราม ที่พร้อมจะคุกรุ่นของตระกูล ถ้าความลับหลุดออกไปหรือทำงานผิดพลาด เธอไม่อยากจะคิดถึงผลที่ตามมาว่าจะรุนแรงแค่ไหน แต่เพราะไม่อยากให้มรดกตระกูลตกไปอยู่ในมือของเจ้าแว่นนั่น นางเอกถึงรับปากที่จะช่วย ด้วยการเริ่มต้นออกเดินทางไปสถานเด็กกำพร้าตามที่ได้ข้อมูลมา แต่ก็ไม่เจอ เพราะสถานเด็กกำพร้านั้นปิดกิจการไปนานแล้ว จนกระทั่งตามมาถึงสถานเด็กกำพร้าที่เด็กกำพร้าพวกนั้นถูกส่งตัวมา จนได้ข้อมูลสุดท้ายจากพวกนักสืบ ว่าลูกนอกสมรสที่เธอตามหาเฉิงเฉิงพระเอกของเรื่องทำงานอยู่ที่คาแคร์แห่งหนึ่งนางเอกโทรหาพระเอกตามเบอร์ที่ได้มาแต่พูดไปเขาก็ไม่เชื่อ คิดว่าเธอเป็นพวก call center ถึงได้บล็อกเบอร์ของเธอไป ทำให้วันต่อมานางเอกต้องมาตามหาพระเอกถึงที่คาแคร์ พอเขารู้ว่าเธอต้องการให้เขาตรวจ ดี เอ็น เอ ก็ไม่คิดจะสนใจและคุยด้วย เพราะยังมองว่านางเอกเป็นพวกหลอกลวงอยู่ดี นางเอกถึงต้องเอาบัตรประชาชนมายืนยัน เธอพร้อมจะให้พระเอกยึดเอาไว้เป็นประกัน ว่าเธอไม่ได้มาหลอกลวงอย่างที่คิด นางเอกถามถึงหลี่ห้าวเพื่อนที่โตมาจากสถานเด็กกำพร้าพร้อมกับพระเอก ที่เป็นอีกคนที่อยู่ในข่ายน่าสงสัย แต่ในเมื่อพระเอกบอกไม่รู้จักและไม่ให้ความร่วมมือ นางเอกก็ต้องตามตื้อต่อตื้ออยู่จนเขาเลิกงาน ตื้อจนพระเอกกลัวใจเมื่อนางเอกบอกว่าคืนนี้จะไม่ปล่อยเขาไป เพราะพระเอกคือสเปคของเธอ พระเอกหนีเข้าไปในร้านมินิมาร์ทแล้วจังหวะนั้นเขาก็เห็นนางเอกถูกผู้ชายแปลกหน้าลากตัวไป พระเอกที่รีบตามออกไปช่วยก็ต้องชะงัก เมื่อเห็นนางเอกกำลังซ้อมผู้ชายโชคร้ายคนนั้นอย่างเมามัน แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ตามและตามพระเอกไปจนถึงอพาร์ตเมนต์ที่เขาพัก ก่อนจะโดนสลัดหลุดหนีไปได้ ทางพระเอกที่กำลังจะเข้าห้องก็ได้รับสายจากผู้ดูแลตึก บอกว่าห้องของเขามีน้ำรั่วซึมไปที่ห้องด้านล่าง และเพราะไม่อยากเสียเงินให้ช่างขึ้นมาดู พระเอกถึงขอไปคุยกับเจ้าหน้าที่เอง แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าเป็นการเข้าใจผิด ที่เขาไม่รู้ว่าเป็นนางเอกที่ส่งคนโทรมาตีเนียน จนรู้ห้องพักของพระเอก เช้าวันต่อมาเมื่อพระเอกได้มีโอกาสรับรถหรูของลูกค้ามาดูแล เขาก็ยิ้มกริ่ม ก่อนจะเซ็งที่ต้องมาเจอนางเอกตามตื้อ นางเอกยอมเสียเงินราคาแพงเจาะจงให้พระเอกเป็นคนล้างรถให้ ถึงหัวหน้าจะบอกว่าเงินซื้อใจพวกเขาไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็ต้องมาล้างรถของเธออยู่ดี นางเอกที่ทั้งเกลี้ยกล่อมและข่มขู่ ถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือคุยกับเธอดีๆ วันนี้รถก็คงล้างไม่เสร็จ พระเอกที่แทบจะร้องไห้กับความตื้อของนางเอกก็ยอมสงบศึก ด้วยการพาเธอไปที่ถิ่นของเขา ผับแห่งหนึ่ง ระหว่างที่พระเอกทั้งดื่มและกิน นางเอกก็มองแก้วในมือของเขาอย่างไม่วางตา เพราะมันก็สามารถเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ แต่ไม่นานนักพระเอกก็ตามเพื่อนมานั่งประกบ ก่อนจะหนีไปเข้าห้องน้ำ และเมื่อนางเอกตามมาทันก็ต้องอารมณ์เสียที่ห้องน้ำที่นี่ มีทางออกด้านหลังด้วย เช้าวันต่อมาหลังจากที่พระเอกแต่งตัวโกนหนวดเตรียมเอาขยะไปทิ้ง เขาก็ต้องตกใจที่เจอนางเอกมารออยู่หน้าประตู และตามเขาไปทิ้งขยะด้วยสายตาที่แวววาว พระเอกที่รู้ทันก็จับถุงขยะโยนใส่รถขนขยะที่ผ่านมาพอดี ก่อนจะปิดประตูไม่ให้นางเอกตามเขาเข้าไป แล้วทันใดนั้นเสียงร้องของนางเอกก็ดังขึ้น ค่ะนี่ก็คือเรื่องย่อของหุยหลางถิงนะคะ เจอกันเรื่องหน้าสวัสดีค่ะ